โคตรสวย โบะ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 เฮ้ยโดดล่มโดดล่มโดดล่ม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Total Tank Simulator นะครับ ยังอยู่กับผู้พันมองดูวัวอยู่บนระเบียงนะครับ นี่ เป็นคนฝรั่งเศสนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็น่าเป็นการโจมตีตอบโต้กับเยอรมันไปนะครับ ไปยึดคืนดินแดนคืนนั่นเองนะ ก็มีแค่อยู่สามด่านเองนะครับ ถ้าจบภายในสามด่านนะ ก็จบเลยนะครับ น่าจะเกมไวนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ค่าวิจัยก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมจะอัพเป็น เอ่อ รถถังของผู้บัญชาการแล้วกันนะ เอามาให้สุดเลยแล้วกันนะครับ จะได้โหดๆนิดนึง โอเค เป็นท้อถอยครับ ท้อถอย ที ดี นั่นเองนะ เฮ้ย แต่ว่าเกราะกับเลือดไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็อันนี้ไปปืนใหญ่คัสเซอร์ได้ไหม หรือไม่ก็รถถัง เออ อัปเกรด medium แล้วกัน โอเค ขึ้นมาครับ heavy เหลือร้อยแต้ม ร้อยแต้มน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบ ได้เป็นคันนี้นะครับ เอ เอ เป็นปืนกลน่ะ มันไม่ใช่ปืนระเบิดนะครับ ไม่เอาแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวซื้อรถถังให้ก่อน เจ้าท้อถอย คนนี้ซื้อกลับมาเลยครับ เท่ากับว่าเราได้ทีดีมาสี่คันเลยนะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ โหดสุดแล้วแหละ โอเค ตังเหลือประมาณ สามหมื่น แล้วก็ตะลุยเลยแล้วกันนะครับ เจอกับรถถังค่อนข้างเยอะเลยนะ เครื่องบินหนึ่ง ฐานหนึ่งนะครับ Q the วี ไอ พี โอเค ลุยเลย หนึ่งกะโหลก วี ไอ พี เป็นฐานอย่างเดียวเหรอ เฮ้ย ถ้าฐานอย่างเดียวอย่างนี้ก็ใช้ปืนใหญ่ถล่มไปเลยก็ได้นะครับ ไหนดูดิ เออ เป็นฐานอย่างเดียวนะครับ งั้นก็ใช้ปืนใหญ่ถล่มไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเกมไวนะ อ่ะ ปืนใหญ่ มานี่ดิ ถล่มให้หมดไปเลย แต่ว่าพื้นที่ไม่ค่อยดีแฮะ ไว้แนวหลังตรงนี้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอารถถังไปประจันหน้านิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นตัวชนไว้ เป็น Heavy Tank แล้วกัน เกราะเก้าร้อย เลือดสามร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นเชอร์ชิลโหเชอร์ชิลเลือดน้อยเนอะ คันนี้แล้วกัน Heavy Tank ราคาห้าร้อยเลยนะครับ สองคัน เชอร์ชิลสักคันหนึ่ง แล้วก็รถซ่อม คันหนึ่ง ใช้ไป สามพันแปดร้อย ผู้บัญชาการ อ่ะเอามาด้วยแล้วกันนะครับ สองคัน ฝั่งนี้อีกสองคัน แล้วก็ Heavy สองคัน เชอร์ชิล เชอร์ชิลเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกัน รถซ่อม ทหาร เอ ที อาร์ แล้วกันนะครับ เอ ที อาร์ กระจายตามป่าไป เอาป้อมนี้สักป้อมแล้วกัน เป็นตัวล่อไว้ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง มา ลุยครับ ขอบังคับปืนใหญ่ก่อนเลยถล่มฐานไป ได้จบจบ น่าจะตรงนี้นะ โหโหลดช้าเหมือนกันนะเนี่ย ยิงไปครับ ถล่มฐานก็ โอ้โห มันยิงสวนกลับมาว่ะ มันยิงสวนกลับมาครับ ปืนใหญ่เราเหลือไหมเนี่ย โอเคมานี่ดิ ขอก่อน ขอก่อน ถล่มฐานไปเลย ให้ไว หรือไม่จริงก็ยิงพวกปืนใหญ่ก่อนก็ได้นะ ยิงปืนใหญ่ไปก่อนแล้วกัน โอเค ปืนใหญ่แนวหลังเรายังมีครับ ถล่มไป ถล่มไป เออ แตกไปซะ รถถังเขาเริ่มออกมาแล้วนะครับ รถถังของเราก็เหลือค่อนข้างน้อยแล้ว นี่ถล่มฐานก่อนดีกว่า ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ปืนใหญ่ สลับสลับกันยิง โอเค แตกแล้ว ชนะแล้วบ้าง เรียบร้อยครับ ชนะ มีแค่อันเดียวนะ วี ไอ พี เฮ้ย ผมว่า อี พี นี้น่าจะไวนะเนี่ย น่าจะจบไวอยู่นะครับ เออ แค่นี้เอง แค่ทำลายฐานแค่นั้นเองนะครับ อุ้ยค่าวิจัยได้มาพันหนึ่งเลยนะ ก็ไปต่อครับ อ่า รถถังมา Super Heavy สี่ร้อย โอ้ยราคา เจ็ดร้อย ป้อมปืนมีตั้งสองป้อมนะครับ ปืนกลอีกสองด้วย เอ่อ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยก็มาปืนใหญ่แล้วกัน หรือไม่ก็เป็นป้อมนี้ โอเค แล้วก็มาใส่ปืนใหญ่ ขาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้บัญชาการโหตายไปสองเลยครับ ซื้อกลับมา ตังมีเยอะอยู่แล้วฝรั่งเศสตอนนี้มีเพียบ โหนี่ปืนใหญ่เพียบเลยว่ะ ฐานหนึ่งนะครับ ทหารหนึ่ง ฝั่งนี้มีอาวุธลับด้วยนะ ผมว่า ทางตรงไม่ต้องอ้อมแล้วกันทางนี้แล้วกันนะครับ น่าจะไหวนะ ลงก็ตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ น่าจะไหว มาเดธแมท แต่ถ้าแพ้ก็มีโอกาสแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะ โหมันมีฐานด้วยว่ะ ต้องถล่มฐานก่อนเลยนะผมว่า อุ้ยแนวหน้าก็แบบกับระเบิดเพียบเลยครับ ป้อมปืนโหอย่างเยอะอะ จรวด นี่เป็นรถเอ่อทำลายทุ่นระเบิดนะครับ แต่รถถังมันไม่ค่อยมีนะเออไม่มีเลยรถถังอะนี่ก็ทหาร ฝั่งนี้คงเอาทหารลุยแล้วกันนะครับ เอส เอ็ม จี Sniper ฐานเป็นเครื่องบินนะครับฐาน ว่าทหารมันเยอะเว้ย แต่รถถังไม่มี เอ่อผมเอาเป็น Super Heavy Tank สองคัน เขามี เอ ที อาร์ ไหม เหมือนไม่มีนะ เออไม่มีนะครับ เชอร์ชิลเผาเลยแล้วกัน สามคัน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ต้องถล่มฐานก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่ง อีกสามกระบอก อาวุธลับ กันไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นตัวล่อไป เดี๋ยวเครื่องบินเขาก็จะมาด้วยนะ ก็เอาเป็นป้อมนี้แล้วกัน อ่ะติดเข้าไป มีสักนิดหนึ่ง ป้อมปืนกลนิดนึง โอเคเท่านี้ก็น่าจะพอนะครับ ใช้ไป เจ็ดพัน แล้ว เครื่องบินไม่เอา ผู้บัญชาการ โอเค มาแนวนี้เลย ใช้สักสองคันก็พอนะ เอาเป็นคนโหดๆดีกว่า เออ ตรงนี้ สองคัน ที่เหลือก็ทหารแล้วกันนะครับ ทหาร เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ ก็สัก ห้าหกคนไปในป่าตรงนี้ แล้วก็ sniper ครับ กำจัดทหาร เอส เอ็ม จี เตรียมลุย Rifleman แซมแซมไป เขามีปืนใหญ่ไหม ปืนใหญ่เป็น แปดแปด นะครับ แปดแปด รถซ่อมสักนิดหนึ่ง สองคัน ที่เหลือใส่เป็น เอ่อ เจ็ดร้อย ใส่เพิ่มไปแล้วกันนะครับ ขอหนาๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวล่อนะ ตัวล่อ light tank ก็พอ เอ้ยแต่ light tank ไม่มีปืนกลนี่หว่า ถ้าปืนกลต้องคันนี้ไหม สักคันสองคัน อ่ะสามคัน ทหารเพิ่มดีกว่าเว้ย เอส เอ็ม จี sniper โอเคได้เท่านี้นะครับ มา ลุย ก่อนอื่นผมต้องยิงทำลายฐานเครื่องบินเขาก่อนนะ มาครับ ปืนใหญ่ ทำลายฐานเครื่องบินก่อนเลย กลุ่มนี้น่ายิงนะ สักนัดดิ เยอะจัด ทันไหม อือหือ ได้ไปคนเดียวครับ ยิงฐานเครื่องบินดีกว่า ไปครับ ไปครับ ฐานเครื่องบินให้ไวเลยพี่น้อง เออ โดนครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เออ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ พังแล้ว ที่เหลือก็ชิวๆ ขอทหารวิ่งเล่นหน่อยแล้วกันนะ มีไหมตรงนี้ ทหาร ผมไม่เห็นเลยว่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค sniper ครับ ขอยิงหน่อยแล้วกันนะ ลุยไปเลย อุ้ยเลือด โดนระเบิด ประตูอยู่ไหนผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย ใกล้หมดแล้วนะ เหลือฝั่งนู้น เหลือฝั่งนู้น ศัตรูอยู่ไหน คามอน โอ้ เรียบร้อยครับ ปืนใหญ่ระดมยิง โห ผมไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้นะ ถ้าไวขนาดนี้ผมก็รวมเป็นตอนเดียวเลยดีกว่านะเนี่ย แต่ไม่รู้ไง แยกตอนไปแล้วนะครับ ตอนที่แล้วก็นานเกิน เกือบชั่วโมงอะ ตอนนี้น่าจะถึงสัก เอ่อ ยี่สิบนาทีป่ะ ถึงป่ะไม่รู้นะ ไวจัด ได้มาพันสองครับ ปืนใหญ่คลัสเตอร์ จรวดมาแล้วกันมาจรวด ทหาร แอสเซล ห้าร้อยห้าสิบ เครื่องบิน อัพเล่นๆ มา อัพเล่นๆไป ผู้บัญชาการอยู่ครบนะครับ อ่ะ ไปต่อเลย ด่านสุดท้าย คิว ดับเบิลยู ไอ พี นะ รถถังเพียบครับ เครื่องบิน ปืนใหญ่ แล้วก็มีฐานด้วยนะ ลงได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน โอเค ลุยเลย อุ้ย ด่านนี้อีกแล้วเหรอ ที่มันเป็นน้ำเยอะๆอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าเป็น คิว วี ไอ พี ใช่ไหม เออ ไม่ใช่เป็นเวฟนะครับ ไอ้ด่านเนี้ยที่แบบแม่งรถถังขับลงลงน้ำเพียบเลยอ่ะ เออ ก็เสียดายเลย วี ไอ พี ก็มีแค่ฐานเหรอ เออ มีแค่ฐานเองนะครับ แค่นั้นเอง ผมว่าเกมไวแล้วอ่ะ แต่ว่ารถถังศัตรูนี่ก็โอ้โหโหดเหมือนกันนะเนี่ย ไทเกอร์ เพียบเลยว่ะ ให้มันวิ่งลงน้ำมาเลยได้ไหม <laughs> ได้จมจมตายไปซะ อ่ะ เดี๋ยววางกำลังพลก่อน เริ่มต้นด้วยป้อมแนวป้องกัน แมจิน็อกแล้วกันนะครับ หนึ่งอัน สอง ตรงนี้ได้ไหม สาม ติดต้นไม้ไปนิดหนึ่งนะ แต่ก็ได้เท่านี้ โอเค สักสามแนวนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่แนวหลังไปเลย ปืนใหญ่ ปืนใหญ่คลัสเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อัปเกรด หนึ่ง สอง สาม สามกระบอก สี่ ห้า หก จรวดไหมจรวดนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปครับ จรวดถล่มไปเลย อืม เอ ที อาร์ มาครับ กระจายแนวป่าไว้ เอ ที อาร์ ตามนี้ ยิงรถถังโดยเฉพาะเลยนะ อันนี้ผมขอลองใช้สักลำหนึ่งดูแล้วกันนะครับ ไอ้พลล่มเนี่ย แล้วก็ยิงเครื่องบินด้วย เอาเป็นอันนี้ เสริมเข้าไป ป้อมปืน ตรงนี้เป็น เอ เอ แล้วกัน น่าจะติดแค่ตรงนี้ วางไว้ อ่ะ เคลียร์ป่าแนวหน้า โอเค เหลือประมาณเกือบเกือบห้าพันนะ ก็เอาเป็นรถถังแล้วกันนะครับ ไว้ในป่าแนวหลังไปเลย ผู้บัญชาการมา อัดไปแนวหลัง โอเค ตังค์ไม่พอแล้วนะครับ มา ลุย เล่นอะไรก่อนดีล่ะ น่าเล่นหมดเลยนะครับ เอาจรวดก่อนไหม จรวดยิงรถถังดีกว่านะครับ มา มาครับ มาครับ มา ถล่ม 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 โห แตกหมด แตกหมด เรียบร้อยครับ แตกหมด โห ดูปืนใหญ่ดิ อุ้ย สโลว์นิดนึงครับ จะได้เห็นกันจัดจะ โอ้โห ดู โคตรสวยงาม อุ้ย ดูเครื่องบินดิ โบ๊ะบะ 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 อุ้ย เครื่องบินมันลำใหญ่จังวะ เออ ลำใหญ่นะดูดิ มีตั้งหกเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็ไหม้ไปแล้ว เรียบร้อย ของเราก็แตกไปแล้วใช่ไหม เออ น่าจะแตกไปแล้วนะครับ นี่ไง อยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย แตกไปแล้ว อุ้ย ลำใหญ่จริงอ่ะ โคตรสวย โบ๊ะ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 เฮ้ย โดดล่ม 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 Come on เออ ตัวแตกครับ ข้างบนยังไง Come on Come on เรียบร้อย อุ้ย ดูจรวด จรวด ยิงไปแล้วครับ น่าจะชนะแล้วนะ ถล่มซะขนาดนี้ คิว วี ไอ พี ก็คือฐานตรงนั้นนะครับ อ่ะ ผมว่าชนะแหละ เดี๋ยวขอไปคุม unit ก่อนแล้วกัน บังคับเป็นอะไรดีล่ะ น่าจะศัตรูเหลือแค่นี้เองนะครับ ลองเอา เอาท้อถอยไม่ได้ท้อถอย ขอลองเล่นหน่อย ยังไม่ได้เล่นเลย มา แต่ว่าปืนใหญ่เสร็จปืนใหญ่หมดแล้วมั้ง ปืนใหญ่ยิงฐานพังแล้วน่ะ เออ ปืนใหญ่ยิงฐานพังไปแล้วนะครับ โอ้โห ดูดิ ตุบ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  โอ้โห ชนะ เกมไวอ่ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ นี่ victory Field Marshal อีกแล้วอ่ะ โอ้ขั้นสุดครับ อ่ะ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย